Farlin Breast Milk Saver Pump กรวยปั๊มนมสุญญากาศ ใช้งานง่ายไม่เจ็บ พอดีทรวงอกคุณแม่ ปั๊มนมทั้งทีใช้ตัวนี้รองเข้าเต้าอีกข้างไว้ ประหยัดเวลาแถมน้ำนมอีกข้างไม่เสียเปล่า ผลิตด้วยซิลิโคนเกรดพรีเมียม แบบเดียวกันกับประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ซิลิโคนหนา นิ่ม ยืดหยุ่นได้ดี บริเวณขอบกว้างรองรับเต้านมทุกทรงทุกขนาด แนบสนิทพอดีกับทรวงอกคุณแม่ค่ะทำให้เวลาปั๊มนมไม่เจ็บ มีแรงดูดที่พอดี ด้วยความที่เป็นแบบสุญญากาศ จึงช่วยกระตุ้นให้น้ำนมไหลออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องใช้แรงบีบเพิ่มเยอะเลยค่ะ เอกลักษณ์ของเขาคือตรงนี้ค่ะ ร่องเทน้ำนมที่ออกแบบมาพิเศษ ช่วยให้เทน้ำนมง่าย ป้องกันการหกเลอะเทอะได้ดีเยี่ยมค่ะ
ออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์ รูปทรงจับถนัดมือ ความจุ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร มีช่องบอกปริมาณชัดเจน พร้อมฐานดูดแบบสุญญากาศ วางได้ตั้งได้ไม่ล้ม
วิธีใช้ง่ายมากค่ะ เพียงแค่บีบแล้วนำเข้าเต้านมให้พอดีตรงกลาง และเริ่มบีบเพื่อกระตุ้น จะใช้ควบคู่กับตอนให้นมหรือตอนใช้ปั๊มไฟฟ้าก็ได้ค่ะ พอเต็มแล้วก็บีบเข้าเพื่อที่จะถอดออก และเทน้ำนมเก็บในขวดนมหรือถุงเก็บน้ำนมก็ได้ค่ะ
วัสดุเกรดสัมผัสอาหารได้ ปลอดสารก่อมะเร็ง ไร้สารพิษและสารอันตรายทุกชนิด ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำความสะอาดง่าย สามารถฆ่าเชื้อได้ในน้ำร้อน เครื่องอบ ยู วี และเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อได้
Farlin แบรนด์ดังจากไต้หวันคุณภาพสูง มาตรฐานระดับสากล ผลิตและพัฒนาภายใต้การสนับสนุนจากโรงพยาบาล Farlin โดยตรง
เบาสบาย เก็บครบทุกหยด เทง่ายไม่หก Farlin เอาอยู่
มีใบรับรองและรางวัลมากมายจากสถาบันระดับสากล